วันนี้ครับผมก็พอดีเพิ่งเห็นช่างนะครับกับน้องนะครับผมเพิ่งสักมานะครับผมก็สักกันเองนี่แหละแต่ก็คือเหมือนแผลเขาก็กำลังใกล้จะหายแล้วแต่ก็ยังมีความเจ็บอยู่เดี๋ยวไปดูกันว่าเหมือนเดิมแกล้งเหมือนเดิมแกล้งเหมือนเดิมวันนี้ผมจะเอามือนั่นแหละไปแบบขยำแบบฟุบฟุบเลยเว้ยพี่ขวัญได้ยินป่ะเองว่า
ไม่ได้ยินหรอก
โอเค หัวเราะแบบตัวโกง ทำอะไรอ่ะ
ดูพิมพ์ริพาย
หลอกฝากถือหน่อย
โอ๊ย เจ็บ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  เจ็บ เจ็บมันเจ็บโอ๊ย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  เนี่ยทำไมพี่ต้องเป็นคนเงี้ยแกล้งอ่ะ พี่ฝากหลังมาผมยังไม่แกล้งพี่เลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจ็บพี่มันเจ็บจริงเจ็บจริง
แผลหายอะ
เจ็บจริง
แผลหายอะ
ไกลแล้วไกลแล้ว
เอาไม่กินข้าวอ่ะ
กินพร้อมพี่แหละ
รอสุขภาพอะไรเอ่ย ว้าว นี่ก็เป็นกับข้าวของออฟฟิศเรานะครับผมได้ไก่เนื้อฉีกมาตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปดูคนต่อไป จะเล่าพี่
อะไร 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 ไม่ได้คุณสั่งมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหน ไหน ไหนก่อน
อย่าเดี๋ยวมึงโดนกูบ้างนะ เจ็บ
ไปแล้วไปแล้วไม่กลัวละ ไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ยยังไงวะ
เฮ้ย คลิปสั้นจังเลยทุกคนทุกคน ทุกคน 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 โอเคถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ชอบให้แกล้งใครในร้านอีกนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมหลังจากนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไอ้แดงเป็นนักสู้ที่ดูคล่องแคล่วปราดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง ทุกคัน ไป มีจังหวะหนึ่งไอ้แดงปะทะวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องดวลว่าใครของจริง เย็น เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงใหญ่ แล้วใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า พ่อแม่มึง พ่อแม่มึง